คุยทุกเรื่องเกี่ยวกับ 50 Series โดยเปา iHAVECPU ครับ สวัสดีครับผมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็recap ให้ฟังแล้วกันนะครับ หลังจากที่ 50 ซีรีส์นั้นเป็นกระแสที่โอ้โห คือผมต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่า ตั้งแต่สมัยผมเองก็อยู่ตั้งแต่แบบ 900 ซีรีส์เปิดตัวก็ไม่เท่านี้ 1,000 ซีรีส์เปิดตัวก็ไม่เท่านี้ 2,000 3,000 ก็ไม่เท่านี้ 4,000 ก็ยอมรับว่าตอนนั้นก็เป็นช่วงที่มีเขาเรียกว่าอะไรนะ DLSS Frame Gen เข้ามา รู้สึกว่าเออเฮ้ยมันโอเคแล้ว แต่ว่าวันนี้พอ 5,000 ซีรีส์เนี่ยมันเกิดมุมมองหลายกระแสที่เข้ามา ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องอธิบายก่อนว่าเท่าที่ผมอ่านจากต่างประเทศมา ผมรู้สึกว่า user ทั่วไปเขาไม่ได้อยากได้ frame gen ถึงแม้กระทั่งมีคนกล่าวไว้เลยว่า if you give me fake frame rate I want you to give you a fake money too เขาเรียกว่า frame gen คือ fake frame rate เลยนะ คือมันไม่ให้ frame rate ปลอม กูจะให้เงินปลอมเหมือนกันประมาณนั้น คือมันแรงถึงขนาดนั้น คือแสดงว่าถ้าเรามองหลาย ๆ มุมก็คือทาง user ที่ผมอ่านดู บางคนเขาก็ชอบในความเป็นพลังดิบ แน่นอนพลังดิบยังไงมันก็ดี แต่ว่าเกมปัจจุบันมันก็กินสเปคนู่นกินสเปคด้านมีแสงมีเงา ภาพใหญ่ขึ้นอะไรใหญ่ขึ้นฮาร์ดแวร์ก็ใหญ่ซอฟต์แวร์มันก็กินสเปคเยอะขึ้นมี Ray Tracing มีแสงเงาเทคโนโลยีขึ้นทำให้ลำพัง engine ของมันเองเนี่ยมันไม่ไหว ในการที่พัฒนาพลังดิบคือพัฒนาเพิ่ม CUDA core เพิ่มประสิทธิภาพ บางทีมันอาจจะเกิดความร้อนเยอะ การ์ดใหญ่ request power supply มากกว่าเดิม ผมมองว่าถ้ามัน fake frame ไหมเหรอเราอาจจะเคยชินกับในอดีตที่เฟรมเนี่ยนะมันต้องถูกประมวลผลโดย CUDA core เท่านั้นที่ประมวลผลออกมาอะไรประมาณนี้เราถึง happy กัน คือเราอยู่กันสมัย 1000ซีรีส์นะครับที่แบบไม่มีอะไรให้เราเปิดเลยนะครับมาไงกูเล่นอย่างนั้นทุกคนเลยชินกับความเป็นดั้งเดิมหรือ native อยากได้พลังดิบแรงๆมากกว่า แต่ความเป็นจริงในอนาคตเป็นไงแม่งก็ต้องพึ่ง frame gen เกมบางเกม Cyberpunk อย่างเงี้ย Alan Wake Ark Survival เนี่ย 4K ปรับสุดเล่นไม่ได้ เจอ Path Tracing เจออะไรเต็มๆเงี้ยเล่นไม่ได้ ดังนั้นเนี่ยมันก็จะอารมณ์เหมือนมันเป็น alternative เทคโนโลยีตรงที่ว่า CPU ก็เคยเป็นลักษณะนี้นะ อย่าง Pentium 4เนี่ยเขาก็เคยเพิ่มกิกะเฮิรตซ์สูงโดยที่ไม่ลืมหูลืมตา มันเลยร้อนกัน hang กันพังกัน หรือว่ากิกะเฮิรตซ์เพิ่มขึ้นสูงโดยไม่ลืมหูลืมตาทำให้ IPC มันไม่สูงไงแต่เพราะไม่มี core เดียวเขาก็เลยเริ่มแตะเป็น2 core เขาก็ต้องเขียนโปรแกรมกันให้มันรับ2 core กันอีกอะไรอย่างเงี้ยพอเป็น2 core ปัจจุบันก็เท่าไหร่8 core ปัจจุบันก็พัฒนาไปถึง E core ถึง L2 cache โดยที่กิกะเฮิรตซ์มันยังคงวนเวียนอยู่แถว5กิก6กิกที่เดิมไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรจากสมัยก่อนมากตรงนั้น4กิก5กิก6กิกประมาณนี้นะครับ AMD เองยังไม่มี E core อยากเล่นเกมแรงขึ้นเขาก็ไม่เพิ่ม core ไม่ได้เพิ่มกิกะเฮิรตซ์ให้มันสูงขึ้น แต่เขาไปโฟกัสว่าอะไรที่เป็นตัวแปรเขาไปเพิ่ม 3D V cache เข้ามาให้มันมีพื้นที่ในการ buffer ไม่ต้องทะลุไปถึงแรมมากขึ้น ก็ frame rate ได้เยอะขึ้น ผมมองว่าทาง NVIDIA เองโดยส่วนตัวแล้วเขาก็ไม่ผิดที่เขาจะใช้ AI เข้ามา คือที่จริงแล้ว AI เข้ามาในตรงนี้ทุกคนไม่ได้คิดอะไรหรอก อย่างที่ผมเกริ่นไปว่า NVIDIA เองเขาขาย AI การ์ด AI ถูกไหมมีรายรับงานจาก AI เนี่ยถึง 80% การ์ดจอแค่ 8% จริงๆ เขาไม่ซีเรียสพูดถึงอย่างนี้ก็ได้ เขาเลยอาจจะเอาชิปเดิมมาพัฒนานิดหน่อยแล้วก็ใส่ DLSS 4 เข้าไป จบ แล้วก็ให้มันใช้ได้แค่เฉพาะ 50 ซีรีส์ก็เป็นไปได้ ดังนั้นตัวแปร ของ 50 ซีรีส์เราเคยเห็น 40 ซีรีส์กับ 30 ซีรีส์ไปแล้วที่พลังดิบมันไม่ต่าง มันจะไปต่าง DLSS 3 Frame Gen วันนี้เหตุการณ์เหล่านี้กลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่ง โดยรูปแบบเดิม แต่คนที่โดนคือ 40 ซีรีส์ที่มี DLSS 3 Frame Gen ที่ทุกคนต่างมองว่าเมื่อก่อนเนี่ยแม่งฮู้แรง แต่ว่าวันนี้มันมี 50 ซีรีส์ออกมาที่พลังดิบไม่ได้ต่างจาก 30 ซีรีส์เหมือนเดิม ไม่ว่าจะเป็น 3090 4090 4090 5090 ก็พลังดิบมันก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นมามากมาย แต่คุณก็จะเจอกับคำว่า MFG Multi Frame Gen ใน DLSS 4 DLSS 3 ใช้ได้บน 40 ซีรีส์ฉันใด DLSS 4 ก็ใช้ได้บน 50 ซีรีส์ฉันนั้น มันก็จะล็อกซีรีส์ล็อกซีรีส์นี้ไป ดังนั้นตัวแปรที่สำคัญที่สุดของ 50 ซีรีส์ที่ทำให้แตกต่างกับ 40 ซีรีส์ก็คือคำว่า Multi Frame Gen เหมือนกับ 40 ซีรีส์ที่มันต่างจาก 30 ซีรีส์ก็คือคำว่าอะไร Frame Gen แล้ว 60 ซีรีส์อะ multi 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 frame gen ก็ไม่รู้ไงอนาคต แต่ว่าผมมองว่าในอนาคตบทบาทของ AI จะมีบทบาทเข้ามามากกว่านี้ และจะมาแทนมากกว่านี้ เพราะว่าสุดท้ายแล้วการ์ดจอ PCB แค่นี้ ชิปมันก็แค่นี้ โอเค มันอาจจะเพิ่มทรานซิสเตอร์ได้อะไรนู่นนี่นั่น แต่มันไม่สามารถพัฒนาแบบก้าวกระโดดได้โหชิปแม่ง CUDA core ต้องหลักหลายหมื่นงั้นร้อนตาย VRAM ต้อง 48 กิกเอาอะไรไปใส่ PCB แม่งมีแค่นี้ กินไฟพันวัตต์ power supply ใส่ยังไง พอมันร้อนมันกินไฟเยอะก็ต้องพัฒนาระบบระบายความร้อนใหม่หมดเลยวุ่นวายกันไปใหญ่ สู้กินไฟน้อยๆ CUDA core ไม่ต้องเยอะแล้วเอาเวลาไป train คือมันต้องดูว่าเขามีทางเลือกในการที่จะพัฒนาด้านซอฟต์แวร์เขาจะพัฒนาด้านฮาร์ดแวร์เพิ่ม CUDA core ปรับนู่นปรับนี่ปรับนั่นหรือว่าจะไปพัฒนาด้านซอฟต์แวร์คือ train AI เอา AI ขึ้นมาช่วยคิดตรงนี้แทน แต่ทุกวันนี้เราก็ใช้เครื่องคิดเลขในการคิดเราใช้ AI แล้วนะ2บวก2เป็น 4 เช่นเดียวกัน มันก็ง่ายกว่าไวกว่า แต่อะไรที่มันแตกต่างกันรู้ไหมผลลัพธ์อ่ะของการใช้เครื่องคิดเลขอ่ะกับการที่ใช้สมองเราคิดอ่ะแม่งคือ 2 เท่ากัน แต่สิ่งที่หลายคน concern คือรู้ป่ะเขากังวลว่าอีก frame rate ที่มาจาก frame gen เนี่ยมันจะเท่ากับ native ไหม แน่นอน native คือมันดีสุดอยู่แล้วล่ะ แต่มันไม่ไหวที่จะ run ในปัจจุบัน หรือว่าเขาไม่พัฒนาเพิ่มขึ้นก็ไม่รู้ เขาก็เลยใช้คำว่า frame gen multi frame gen ขึ้นมาเพื่อให้ frame rate มันพุ่งขึ้นมาขนาดนี้ หลายๆคนกลัวอาการภาพมัว ภาพวุ้น ดินน้ำมัน stuttering Input lag latency หันกว่าจะหมุนกว่าจะอะไร ทุกคนเจอมาหมดแล้ว แต่ผมมองว่าครั้งนี้เท่าที่ดูจาก YouTube เท่าที่ดูจากนักรีวิวที่เขาไปดูมาเขาบอกว่ามันดี เฮ้ย มัน work ที่จริงแล้วมัน work แต่ DLSS แล้วนะ แต่สังเกตว่า DLSS มาครั้งแรกโดนด่ายับ แต่มันจะเกิดจากการอัปเดต driver train AI train AI สมมติเกม Cyberpunk เข้ามาครั้งแรก DLSS มาลงครั้งแรก เขาก็อัปเดตให้มันเปิด DLSS มาก็เล่น ๆ ไป สักพักหนึ่งเขาก็ส่งเกมไปอัปเดตใหม่ออกอัปเดต driver เอาอัปเดต driver การ์ดจอ อัปเดตเกมเป็นเวอร์ชันนี้เวอร์ชันนี้ก็จะมีการอัปเดตอัปเดตให้มันดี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 ขึ้นเรื่อยๆ ในมุมของการที่ส่งเกมไปให้ train AI ส่งเกมไปให้ train AI ให้ตัวฮาร์ดแวร์มันรู้จักแล้วก็ออก driver มาทับตัวเกมอัปเดตให้มันทันกัน แล้วทำให้มันออกมาให้อยู่ในจุดที่แม่งเหมือนจริงว่ะ AI แม่งสามารถแทน native ได้แล้วอะไรประมาณนั้น ซึ่งตอนแรก frame gen ที่ผมเคยเล่นมาช่วงที่ 40 ซีรีส์ออกใหม่ๆเนี่ยนะผมเองก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันก็มีแอบมีวุ้นมีอะไรเหมือนกันนะ แต่ สิ่งที่ปัจจัยที่สุดคือหลายๆคนเรียกร้อง native ใครๆก็ชอบ native ผมเองก็เติบโตมากับคำว่า native หรือพลังดิบ แต่ว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่คุณหลีกเลี่ยงไม่ได้คือคำว่าสุดท้ายแล้ว NVIDIA ผูกขาดการตลาดถึง 90% NVIDIA ไปทางไหนเราต้องไปทางนั้น เราไม่มีสิทธิ์เลือกอะไรเลย แล้วก็มันจะ fake frame ไหมจริงๆ แล้วมันก็เฟรมจะเกิดจาก AI มันก็คือเฟรมนั่นแหละ แต่ว่าสุดท้ายแล้วผลลัพธ์ผมมองว่ามันก็จะเหมือนกับ frame gen ที่คนด่าตอนแรกแล้วสุดท้ายคนก็เปิดใช้เหมือนกันหมดนั่นแหละ สุดท้ายมันจะมีทางเลือกอย่างนี้ ถ้าคุณไม่เปิดคุณจะเล่นไม่ได้เลย คุณต้องเปิดคุณถึงเล่นได้ครับ เราเคยเห็นมาแล้วในอดีตครับ Alan Wake 2 Ark Cyberpunk ถูกต้องไหมคุณต้องปรับสุดคุณต้องเปิด ถ้าคุณจะเอาพลังดิบมันเล่นไม่ได้ ถ้าพลังดิบอาจจะต้องปรับ low ปิด path tracing ปรับอะไรอย่างนั้น ซึ่งมันก็เป็นทางเลือกของใครหลาย ๆ คน แต่ว่าขึ้นชื่อว่าในปัจจุบันเนี่ยเกมที่ออกใหม่มาเนี่ยอย่าง DLSS 4 อย่างเงี้ยรับถึง 75 เกม เกมออกใหม่มาทุกเกมรองรับ DLSS Frame Gen เกือบทุกเกมที่ผม test ดูเกมใหญ่ๆ Marvel Rivals Stalker 2 Spider-Man 2 ที่จะออกมาเนี่ย God of War Ragnarok เนี่ยรับหมดเลยนะ Indiana Jones นี่หนักเลยฮะ Path Tracing มาคือเกมใหญ่ ๆ มาออกหมดแม้ว่าเกมจะเป็น Assassin's Creed ที่จะออกมาเกม 3A ส่วนใหญ่มา 90%เลยนะ รับ frame gen หมดทุกเกม ดังนั้นเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่เราเลี่ยงไม่ได้สำหรับเกมพลังดิบก็แรงขึ้นประมาณนี้สำหรับเกมที่มี frame gen ก็จะอาจจะแรงขึ้น 8 เท่า แต่พอยคือแรงขึ้นกว่าเดิมเนี่ย2เท่า แต่ต้องดูว่า Reflex 2 มันไหวไหม ต้องดูว่า AI ของ NVIDIA เนี่ยเฟรมเพิ่มแล้วประสิทธิภาพเนี่ยเพิ่มตามไหม สุดท้ายแล้วถ้าเรามาวัดกันชนตรงรุ่นเนี่ยเราจะเห็นว่ามันจะมีคลิปคลิปหนึ่งของ Cyberpunk ที่มันโชว์ว่าพลังดิบของ 5090 แล้วก็ 4090 เนี่ยมันมีความแตกต่างกันมา 30-40%พอเราเปิด Multi Frame Gen 5090 สามารถเปิด Multi Frame Gen ได้ทำให้ frame rate พุ่งไป 240 แต่ 4090 เปิดแค่ DLSS 3.5 Frame Gen frame rate ได้แค่ 110 ก็ถูกอยู่แล้วที่มันต่างกัน 2 เท่า เพราะว่า base ของมันเนี่ยมัน x5 กับ x10 อะครับคูณ5คูณ10คูณ5คูณ8คูณ5คูณ8เห็นไหม28 เฟรมก็มีโอกาสเป็น 250 เฟรมก็ 9 เท่า 20 เฟรมก็มีโอกาสเป็น 115 เฟรมก็ 5 6 เท่า ก็ตามนั้น คือ DLSS 3.5 frame gen คือ Single Frame Gen เนี่ยปกติเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 5 เท่า แต่ถ้าเป็น MFG หรือ Multi Frame Gen เนี่ยคือ 8 เท่านั่นเอง แต่ถ้าเราย้อนดูสเปค เราก็พบว่า 5090 เนี่ยมันก็ปรับปรุงขึ้นมานะ ไม่ว่าจะเป็น GB 102A 1002 4 นาโนเมตร มีการลดลงมา 4 นาโนเมตร TSMC 5 นาโนเมตรนะครับ L2 Cache 88 เมก 4090 72 เมก CUDA Core 21760 4090 16,000 AI TOPS เรียกได้ว่า 5090 แรงเกือบ 3 เท่าตัวเมื่อเทียบกับ 4090 คือความแรงของ AI ในการคำนวณ AI นะ 5090 3352 4090 1321 TOPS ครับ RT Core 170 กับ 128 Tensor Core 680 680 ไม่พอไม่เป็น 5th Gen ด้วย Gen ล่าสุด 4090 เนี่ย512 เป็น 4th Gen Gigahertz ก็ 2.4 2.5 ก็ตามลำดับ ความจุเพิ่มขึ้นครับเป็น 32 กิก อันนี้มีโอกาสไปถึง 8K เลยนะ คิดเอาง่ายๆ ถ้า 4K ทำได้ 240 เฟรม ก็มีโอกาส 8K 100 เฟรมหรือเปล่า แต่ว่าคำถามคือเราจะไปหาจอ 8K จากไหนนั่นเองนะครับ 32 กิก DDR7 กับ 24 กิก DDR6X Bus width 512 กับ 384 Bandwidth 1.8 เทราไบต์ยังไม่นับ eCache 88 ที่ผมมองว่าอาจจะถึง 4 เทนะครับ 4090 1.01 เทราไบต์เท่านั้นเอง TDP ก็ 575 เนาะกินไฟเยอะกว่าเดิม 525 วัตต์ Power Supply ก็ 1,000 วัตต์ 1,200 วัตต์แหละ 79,000 68,000 นะครับ พลังดิบเนี่ยที่ผมดูมานะ 5090 มีโอกาสแรงกว่า 4090 มา 30%ในพลังดิบ สิ่งที่มันจะชนะขาดนี่คือคำว่า Multi Frame Gen หรือว่า DLSS 4 5080 ผมดูแล้วมันมีความคล้ายกันกับ 4080 ค่อนข้างเยอะ แต่เปิดตัวถูกกว่าเดิมเยอะแค่39,000 เอง 4080 เนี่ยเปิดตัว 51,000 5080 กับ 4080 เนี่ยสเปคใกล้กันมากเลยนะ แต่ L2 cache เท่ากัน 4 นาโนเมตร 5 นาโนเมตร อันนี้เรารู้อยู่แล้วนะครับ CUDA Core เฉียดกันพันเดียวนะ ดังนั้นเนี่ยในมุมพลังดิบผมเห็นนักวิเคราะห์บอกว่า 5080 กับ 4080 ในมุมของพลังดิบต่างกันเพียงแค่ 7%นะ ปัจจัยที่จะทำให้ 50 ซีรีส์แตกต่างจาก 4 ซีรีส์คือ DLSS 4 ความแรง AI TOPS 1,800 กับ 800 ที่ต่างกันเยอะ แสดงว่า 5080 เนี่ยพัฒนาเรื่อง AI มาเยอะ RT Core มากกว่าเดิมนิดนึง 84 กับ 76 แต่ว่าได้ 4 Gen กับ 3rd Gen Tensor Core มากกว่าเดิมนิดนึง แต่ได้ 5th Gen กับ 4th Gen นะ 336 กับ 304 Boost Clock ใกล้เคียงกันนะ 2.6 กับ 2.5 4080 6x Memory Clock เร็วกว่า 5080 เนี่ยใช้ GDDR7 กดไป 30 Gigabit per sec 4080 นี่ 22 256 บิตเหมือนกัน Bandwidth 960 กับ 716 แสดงว่าการ shift จาก GDDR6X กลายเป็น GDDR7 Bandwidth เพิ่มขึ้นแค่ 200 กิก อันนี้น่าสนใจนะ กินไฟเพิ่มขึ้น 40 วัตต์ ตารางเต็มๆก็อยู่แบบนี้ ถ้ามองผมมองว่ามีโอกาส 5080 ความแรงจะไม่หนีกับ 5070 Ti นะ เพราะว่ามันเป็น 64 เมกเท่ากัน CUDA Core ต่างกัน 11,000 กับ 9,000 แรม 16 กิกเท่ากันแต่เร็วน้อยกว่านิดหน่อยคือ 5080 ความเร็วของแรมเนี่ย 30 Gigabit per sec อันนี้ 28 Gigabit per sec 16 กิก GDDR7 256 บิตเหมือนกันด้วย bandwidth ต่างกัน 896960 ผมคิดว่าต่างไม่เยอะระหว่าง 5070 Ti กับ 5080 ถ้าเทียบกันระหว่าง 5070 Ti กับ 4070 Ti เนี่ย L2 cache มากกว่า CUDA Core ต่างกัน1,300 AI TOPS ต่างกัน 2 เท่า โอ้โห อันนี้ก็ต่าง RT Core พัฒนาขึ้นมานิดนึง 10 กับ 60 4th Gen กับ 3rd Gen Tensor Core เพิ่มมาหน่อยนึง 40 แต่ว่าเป็น 5th Gen แต่ RAM เนี่ย 4070 Ti กับ 5070 Ti เนี่ยค่อนข้างที่จะต่างกันนะครับ เยอะ 5070 Ti เนี่ยมันได้แรมตัวชุดเดียวกับ 5080 ทำให้มันมีความฉีกกว่า 4070 Ti เพราะว่า 4070 Ti มัน 12 กิก 192 6x 5070 Ti เนี่ยมัน 16 กิก GDDR7 256 บิต bandwidth มันเลยต่างกัน แล้วยิ่งไปชนกับ L2 cache ที่มันแบบ 64 เมกกับ 48 เมกทำให้ผมมองว่ามันน่าจะต่างกันเยอะในมุมนี้นะ แล้วราคาเปิดตัวถูกกว่าด้วย ต่อไป 5070 กับ 4070 สมมติ 5070 ก่อนแล้วกันนะ Blackwell เหมือนเดิม L2 cache เมื่อเทียบกับ 4070 นะ มากกว่าเดิม 4 เมก CUDA Core มากกว่าเดิม 300 AI TOPS แรงกว่า 2 เท่า RT Core ต่างกัน 2 หน่วย 48 กับ 46 แต่ได้ 4th Gen 3rd Gen โอเค Tensor Core มากกว่า 8 หน่วย แต่ได้ 5th Gen 192 184 Boost Clock พอๆกัน RAM ยังโชคดีได้ GDDR7 28 21 อันนั้นมันยังเป็น 6x อยู่ ที่bandwidth มันต่างกันเนี่ย 672 กับ 504 เนี่ย คือต่างกัน100กว่ากิกเนี่ยชนิดของแรมเลย แต่ว่า 5070 อาจจะแรงกว่านี้เพราะว่า L2 cache มันเยอะกว่าคือ 40 เมกกับ36 เมกพลังดิบอาจจะแรงออกมาสัก 10 กว่าเปอร์เซ็นต์โดยประมาณถ้าผมเดานะ10 กว่าเปอร์เซ็นต์กินไฟมากกว่า 50 วัตต์ ราคาเปิดตัวถูกกว่าเดิม ตัวแปรสิ่งที่ทุกคนกล่าวมา เออ 5070 มันจะแรงเท่า 4090 ใช่ไหมตามที่คุณเจนเซ่นเขาบอกมา เรื่องราวเหล่านี้ถ้าเราเทียบกันดูCUDA ต่างกัน 3 เท่า L2 cache ต่างกัน 2 เท่า แรมต่างกัน 2 เท่า ถึงจะเร็วกว่าก็เถอะ bandwidth ต่างกันเท่าหนึ่งดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เขาบอกว่าเท่ากันเนี่ยมันก็ต้องเป็น AI ในส่วนของ DLSS 4 Multi Frame Gen เขาอาจจะบอกว่ามาว่า 5070 DLSS 4 Multi Frame Gen จะเท่ากับ 4090 เปิด DLSS 3 Frame Gen ปกติ frame rate จะเท่ากัน แต่ถ้าพลังดิบไม่เท่ากันแน่นอน สมมุติว่า 5070 ทำได้ 20 เฟรม พลังดิบ และมันใช้ DLSS 4 Multi Frame Gen คูณ 8 เท่า มันต้อง render ที่ 20 เฟรม และจะได้ที่ 160 เฟรม นั่นคือการใช้ DLSS 4 Multi Frame Gen เต็มระบบ ขณะเดียวกัน 4090 ถ้ามัน 5 เท่า เพราะว่ามันใช้ DLSS 3 Frame Gen คุณก็ต้อง 160 หาร 5 สิ 5 เท่า คุณจะได้ frame rate ที่เป็น native จริงๆ แล้วได้ frame rate ของ 5 เท่าจริงๆของ 4090 คืออะไร เหลือ 52 เฟรมกับ 20 เฟรม ดังนั้นเนี่ยในพลังดิบ 4090 ยังไงก็แรงกว่า 5070 เอาจริงๆ แล้วไม่ต้องมาคิดอย่างนี้หรอก ดูสเปคหนึ่งก็รู้ละ CUDA 16,000กับ CUDA 6,000 Blackwell เก่งแค่ไหนก็สู้ไม่ได้ พลังดิบผมว่า 4090 ยังไงก็ชนะ จุดเด่นของ DLSS 4 สร้างหลายเฟรมจากเฟรมเดียว อันนี้สำคัญ ทั้งคำนวณ motion vector ความเคลื่อนไหว depth information ความลึก รวมถึง optical flow field การขยับของพิกเซล แล้วก็ลด VRAM ใช้งาน 30% นะครับ แล้วก็ปรับปรุง AI ให้ขึ้นถึง 40% RR Ray Recon ก็เปลี่ยนมาใช้ Transformer แทน เพิ่มคุณภาพของแสง แสงสะท้อน Reflection Shadow ทุกอย่าง ลด Ghosting ลดอะไรทุกอย่างนะครับ ยกความละเอียดภาพนะครับ รองรับสูงสุดถึง 8K ดีหมดขึ้นหมดเลย DLA ดีขึ้นหมดทุกอย่างนะครับ NVIDIA Reflex 2 ก็ออกแบบมาช่วยลด System Latency ด้วย ตอนแรกมันมี Reflex ปกตินะ แต่พอเฟรมยิ่งสูงขึ้นขนาดนี้โอกาสที่มันเกิด latency และยิ่งเป็นเฟรมที่ไม่ได้เกิดจากการ render เนี่ย NVIDIA Reflex 2 จะเข้ามามีส่วนในตรงนี้นั่นเอง NVIDIA Reflex 2 เนี่ยทำให้จะลด latency ลดลงถึง 75% แล้วถูกออกแบบมาให้คู่กับ DLSS 4 หรือว่า Multi Frame Gen ที่ผมบอกนั่นเองนะครับ Reflex 2 เนี่ยต้องรอให้มันชัดอีกทีนึงว่าสุดท้ายแล้วมันเป็นยังไง แต่ว่า Reflex 2 เกิดมาเพื่อยับยั้ง input lag หรือ latency ที่เกิดจาก DLSS 4 นั่นเอง ประมาณนี้นะ นี่คือความคิดเห็นสดๆ ที่ไม่มีสคริปต์เพราะว่าสคริปต์มันจะมีสคริปต์ table แค่นี้ที่เหลือก็คือพูดสดให้ทุกคนได้เข้าใจกันนั่นเองครับและนี่คือความคิดเห็นจากเปา iHAVECPU นั่นเองครับผิดพลาดประการใดขออภัยนะครับอธิบายในหลายๆ มุมหลายๆ ความคิดแต่ละคนและเป็นกลางที่สุดและอย่างที่ผมเคยเล่าไปนั่นเองครับและนี่คือความคิดเห็นครับจากผมเปา iHAVECPU ครับ